เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับก็คลิปนี้นะครับก็มาอยู่กับการเปิดการ์ดดองอีกแล้วนะครับชีวิตเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ ไม่มีตังค์เติมนั่นเองนะครับก็มาเปิดการ์ดดองกันดีกว่าครับโอเคลุยกันเลยดีกว่าครับเริ่มจากที่แบบ อืมอะไรก่อนดีอันนี้ไอ้พวกนี้ก่อนละกันครับ <laughs> ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีเหมือนกันนะเนี่ยมันก็เยอะพอสมควรนะฮะก็ขอตั้งเป้าแล้วกัน มันก็มีประมาณสองร้อยใบได้นะน่าจะถึงอยู่ในประมาณนั้นครับเกือบสองร้อยใบนะครับก็ขอประมาณ สามร้อยล้านก็พอละอะ ไม่ขออะไรมากครับ สามร้อยล้านสามร้อยล้านมามามา
ขอให้ถึงไปค่อยมานับแบบทีหลังเอาแล้วกันครับนับแบบคร่าวๆเอานะฮะเอาแบบเฉพาะตัวแบบ ราคาหนึ่งล้านขึ้นไปนะครับเอาถ้าเกิดจะมานับทุกตัวแบบตัวละหมื่นตัวละแสนนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เออโรนัลโดยี่สิบเอ็ดล้านอย่างนั้นดีถือว่าดีนะฮะ ช่วงนี้ไอเทมมาใหม่อะไรพวกนี้ผมไม่เคยได้ซื้อเปิดเลยนะตอนนี้เอาเป็นพวกแลกเชลอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็แลกเชลจนแบบเก็บเชลมาได้ประมาณ แปดหมื่นเก้าหมื่นเชลแล้วเหมือนกันนะฮะเราแบบเห็นไอเทมไหนที่มันน่าสนใจก่อนนะเดี๋ยวค่อยซื้อมาเปิดให้ดูแล้วกันครับนานๆทีครับ เห็นมีอะไรสเต็ปเข้ามาใหม่ใช่ไหม แบบ ไอ้สเต็ปเงินล้วนอ่ะโอ้โหราคานี่ก็พันกว่าบาทเลยนะแต่แม่งถ้าเกิดใครมีตังค์นี่คือแบบรวยได้ง่ายๆเลยนะครับแบบไม่ต้องลุ้นเปิดการ์ดเลยอ่ะมันแบบได้เงินมานี่กี่พันล้านไม่รู้เหมือนกันนะพันกว่าล้านนะแล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับได้คูปองแบบส่วนลดอะไรพวกนี้อีกนะฮะก็ถือว่าดีครับ ก็เหมาะสำหรับพวกงบเยอะนะฮะ แต่ <laughs> ผมไม่ค่อยชอบอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ครับมัน เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันไม่ค่อยได้ลุ้นอะมันไม่ค่อยได้ลุ้นมันได้เงินมาเลยอ่ะผมชอบแบบลุ้นเปิดการ์ดมากกว่านะมันหนุกกว่านั่นเองนะได้เงินมาเลยมันง่ายไปนะฮะโอ้ยขอตัวแพงๆหน่อย โอ้โห โอ้โหโอ้โหแกรี่เคฮิล แกรี่เนวิลแกรี่อะไรอีกอืมแกรี่มิเกลไม่ใช่โอ้โหจอห์นบีมิเกลมาซ้ำเลย ฟิวโจน แสงไม่มาสักใบนี่มันเบสห้าสิบเก๋ชัดๆโคตรเก๋โทนี่โครส มาเซโล เอดิสันคาวานี่ตั้งแต่อะไรเนี่ยน่ารักมากนะครับคาวาอี้ <laughs> ไม่ใช่ รูนี่เรน่า มาดินี่ ไวเดนเฟลเลอร์ โอ้โหแสงไม่มีจริงๆนะ บ้าจริงเลยตันเบนหน้ายังละอ่อนอยู่เลย ยันแฟตังเกน อิสโก โรเบร์ตปิเรสใครอีกทีโอวอลคอตโอ โซแคมเบลสมัยอยู่ปืนใหญ่อะ <laughs> เปาดินี่ตำนานมาเพียบนะฮะ ตำนานปีเกนะฮะปีเซินเจิ้นนะฮะอ่า เบสห้าสิบแล้วเอาเบสสามสิบบ้างแล้วกัน ต้องดีกว่าเบสห้าสิบใช่ไหมล่ะเออสิว่า <laughs> มามา มันคงไม่มีจริงใช่ไหมมันคงไม่ใส่เออแสงมาแล้วหนึ่งตัวมันคงไม่ใส่แบบ พวกเวียร่าอะไรมาใช่ไหมเนี่ย โหดร้ายมากนะฮะ ดาวิดลุยส์ เดียโก้คอสตาโอ้โหหน้าแก่มากโอ้อาเยนร็อบเบนหัวล้านเลย เปาเลต้า อังเดรบาซายี่สมัยโอ้โหสมัยแบบผมยาวสลวยสวยเก๋เปโดโรดริเกส เปาเลต้าอีกแล้ว โรเบิร์ตสายควัน จอห์นเทอร์รี่ เชสภาพเบคาร์ด ลุยเซา ชื่อแม่งเท่มากแพทริกไคเวิร์ด โรเบิร์ตสายควันอีกแล้ว อันเดรบาซายี ฮุนเตล่า โอ้ย เอาแบบแจ๋วๆหน่อยสักตัวหนึ่งสิบล้านขึ้นหน่อย ดาวิดลุยส์ ยาย่าตัวเร่เออสองล้านก็ยังดีเออห้าล้านเอออย่างนี้ดิมาหน่อยมาหน่อย <laughs> โอ้เดี๋ยวจะไม่ถึงสามร้อยล้านเอานะ ไมเคิลคาริ มัสเคลาโน เทียววาคอต โอ้โหโอเว่น ลิเบอรี่ ใครเคียรินี่ ลุยเซาอีกแล้วแล้วใบสุดท้ายครับอืมกาเซ่นะครับ อ่า ขั้นด้วยเอาเป็นแบบเซตนี้แล้วกัน เซตปีปัจจุบันครับมามามา มันต้องได้โรนัลโดสักตัวหนึ่งอุ้ยคริสยาง โอบามิยาง <laughs> เลวานายาง โอเคเบสิกบ้างครับโรนัลโดโรนัลโด ป้าบก็ให้โอบามิยางอีกละ อืมขอปกเด้งโอ้ยมาจัง โอ้ triple โอบามิยางโอ้ เบสเจ็ดครับแปดใบโรนัลโดสักตัวหนึ่งนะ ไปลูกากู อืมลูกากูอีกแล้ว อู้เนม่าครับ ป้าบบอกบา ป้าบอิบรา อืมสิบล้านขึ้นหน่อยดิโอ้ โอ้ยลูกากูอู้เจริญ ห้าครับเบสห้าใบเดียวครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากโรนัลโด ป้าบกาเรตเบลพยามานอนไม่เอาเด็ก อ่าเหนื่อยละเริ่มเหนื่อยละมาเอาหนึ่งใบครับ easy หลุดรอดมาได้ยังไงหนึ่งใบ ป้าบก็ให้อารอนแรมซี่อารอนเวนเกอร์นะลูกรัก <laughs> ไม่ใช่ มาเอาเป็นเซตนักเตะพรีเมียมดีกว่า นี่มันระดับหกนะครับเราเหลือระดับเจ็ดอยู่โอ้มุลเลอร์อย่างนี้ดิ โอ้เทียววาคอตไม่เอา ไม่เบนาร์ด
History is turning into a white knuckle grind
ไอโอ โอโคอาโอโชอาเออไม่ใช่โอโคชาโอโชอา
too. Things are going to get worse,
เวนรูนี่ ทีอาโก
apparently much worse.
อืมรามอส โอ้ย
We are closing distance
ทำไม
to the first
โอ้โหมาซ้ำด้วย
moments of true
วันมาต้า
civilization.
นานี่นี่นะ โอ้โห มัน
Not
กระจอกรอกร่อยซะเหลือเกิน
it rests
นูริซาฮิน
as it always has.
ใครอีก เซนเดรอส โอ้ยโจฮาร์ดครับโคตร easy แม่ง แสงมาแค่มุลเลอร์มาสี่สิบใบครับระดับเจ็ด
It will all be made clear
ดีกว่าหกแน่นอนไป พูดทุกคลิปว่ามันต้องดีกว่าแต่มันก็ไม่ค่อยได้แสดงให้เราเห็นว่ามันดีกว่ายังไงเหมือนกันเจมี่วาร์ดี้ครับหนึ่งล้านเป๊ะ
in the light.
บาวี่ อืม ชื่ออะไรวะนี่อ่ะไอซิสซานเชส เชสพาเบคา
We simply
เควินเดบรอย
must
นี่เวรี่ โอ้ เจริญแล้วครับ ก่อนมันมันรู้สึกว่ามันเปิดได้ดีกว่านี้ป่ะ เอ้ยมันผมได้ตัวสิบล้านยี่สิบล้านอยู่นะการเนี่ย อันนี้สิบห้าใบเข้าไปแล้วนะครับยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยอะโอ้ เออสี่ล้านครับซานเชสก็ยังดีมาอย่างนี้บ่อยๆหน่อย โอ้โหแม่งมีแต่ตัวแบบ น่าแลกเปลี่ยนทิ้งอ่ะเออ ขายยังไม่ได้เงินเลยไม่ได้ราคาเลยเนี่ยโอ้โหสองหมื่นเนี่ยโอ้ยจอห์นเบมิเกล ดานิเอลเวส อิเนเอสตา มาสเค ไปอีกสจวตดาวนิง โอตาเมนดี้แต่ละตัว คาวาอี้ เรน่า ฟอเรนซี่โอ้ยแสงแสงแสง แสงหน่อยอิสโก้ไม่โอ้ โอ้โห โอ้โห อ้าว ไม่ถึงแล้วมั้งสามร้อยล้านอย่างเงี้ยไม่ถึงแล้วโอ้คูตินโญ่ถึงล้านโอ้ เศร้า โอ้อันนี้แล้วกัน อะไรเนี่ยเบสขาปีเก่าๆนะฮะ ปาบก็ให้สองโอ้จอดโอเค โอ้การเรตเบลบอกสามครับ ใครโอ้เต็มสักสักครู่ มาลุยกันต่อครับจัดไปมาเล็งไปละนักเตะปีพิเศษนะครับเบสสามสิบ ไปเตียโกซิวาเลยมา แสงมาตัวแรกและ มาเรื่อยๆสิไม่ใช่ว่าหายไปอย่างนี้โอ้ <laughs> เออโบนุชี่โอ้โหจิตเป็ด เชฟเชงเกิล บาซายี่ไอ้ตำนานนี่มาจังเลยนะตีธรรมดาเนี่ยโอ้ไปแล้วโซกันเบล อิเนียสตา เปโดร รามอส คาริก โอ้ย เอาแบบรามอสตีแบบแพงๆไม่ได้หรือไงเอามาแต่ตีถูกๆให้เนี่ยโบนุชี่ฮะ แซมมี่เคดิล่า โอ้ยโอเช โอเชเลยโอเช เชียนเลมัน มาริโอโกเมส ฟาบิโอคันนาวาโร โอ้ย โอ้ยรามอสมาจังเลยเว้ย มาสามสิบหกใบเลยแล้วกันครับ ไปเลย เออรามอสอีกแล้วหลอกหลอนซะเหลือเกินเฮ้ยหรือว่ามันจะใบ้เราว่ารามอสเวอร์เบสมันจะมานะฮะไม่แน่นะ <laughs> อาจจะได้ก็ได้หลุยส์โซเรส บาวี อืมเชฟเชงเกิลเป็นพ่อครัวแน่เลยนะฮะเชฟเชงเกิลไม่ใช่ เอเดนอาซา ราฟาเอลมาเกส โอ้ย โอ้ โห การ์ดอะไรวะเนี่ยกากอย่างนี้เนี่ย เชเลนี่ตอนนี้ร้อยล้านยังไม่ถึงเลยมั้งเนี่ย เอ้ยจอร์เดรี่ปีเมียเพื่อน เออเหรียญ เอออยากได้เออว่ะลืมไปว่าโซเรส World Best นะฮะ เราต้องอาจจะเปิดได้ก็ได้นะแบบการลุ้น World Best นะครับเอ้ยไม่แน่ ถ้าได้นี่ เฮลันนะฮะ โซเรสอืมสเตอริช วาเรสมา เชอร์คอฟ เวนรูนี่รูนันรูโนน โอ้ยบุฟฟอน โอเคแซมมี่คาดิราครับ นี่โอ้มีการลุ้น World Best ก็พอใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเก็บไว้ที่หลังแล้วกันเผื่อได้โซเรสเอาแบบนี้ก่อนละกันครับได้สามร้อยเลยนะฮะบวกสองถึงบวกห้าไป ปรับมูมูเนียเอลฮัตดาดี้เอออเล็กซานโดร มาสิบ มายี่สิบได้ไหมเนี่ยมุสตาฟี่ โอ้โหไซมอนเหรอ โอ้คาราเบรียคารากูลาเบีย เอ้ยอะไรต่อดีวะเนี่ย นี่ละกันนี่ละกัน เบสิกคลาสตีครับผม ปัดก็ให้กาซิยาสเฮ้ย มันเหลือแต่การ์ดแบบอุ้ยน่าน่าสนใจอยู่นะ เอาเป็นว่าเปิดเป็นนี่ละกันเอาเป็นพวกบวกสองถึงบวกห้าอะไรพวกนี้เก็บไว้ที่หลังครับ เนียงโกลันลัจยาเนียงโกลัน อาคาริอุสมิลิก เควินมิลาลาส ซาโลมงลอนดอน ดานิเอเล่เดรอสซี่ โอวาซิต เจ้ามูตินโญ่ อืมดันโลเปเรล่าครับ สี่สิบเอ็ดใบเลยเหรอเอาสองใบก่อนแล้วกัน จะได้สี่สิบเอ็ดใบแบบรัวๆ อืมเบาบี อืมอิเนสตา ไปสี่สิบเอ็ดใบครับ World Best สักตัวหนึ่ง World Legend สักสองตัวไม่ใช่แล้ว <laughs> สเตอร์ลิง ก็ยอริส อืม อุ้ยโซเรส World Best มาอุ้ย อุ้ย โอ้คิงดี้โกมองโอ้มาแต่แบบร้านต้นๆเว้ย โยนัสเฮกเตอร์ ซีมงตรงเป็นตรง โอ้ชิเล่นะเนี่ย นานี่ โอ้โหแบรดมาตุยดิ โอ้ เบสโอ้มาเซโลซ้ำโอ้ซ้ำได้ไงเนี่ยมีต้องเป็นร้อยตัว โอ้อาวาโลโมราตา คริสเตียนบีทาเกน ฮวนมาตาเจโรมโบเต็ง ดักลาสคอสตา โอ้ เฮ้ยเบอร์เบส ไปมุดหัวอยู่ไหนเปิดยังไงให้มันได้เนี่ยเบอร์เบสเนี่ย โอ้อังเดเอเรรา โจฮาร์ด โอ้ยบีทาเกนมาอีกแล้ว คาวาอี้ โอ้โหลาเมล่าครับอย่างหล่อเล็กซานโดร อีวานบาริสิต มาริยันเฟลลานี่ ราฟาเอลเกเรโร โอ้โห โอ้ my god จะหมดแล้วเบอร์เบสโอ้โห โอ้สิบสองล้านเปเป้โอ้โหไม่ได้เห็นตัวสิบล้านขึ้นมานานเหลือเกิน ตัวสุดท้ายมัดหำแมวโอ้โห โอ้โหเริ่มที่อะไรดี นี่ละกันเบสห้าสิบ ไปเลยครับสามใบปับ ฟิลิเป้คูตินโญ่โอ้ เตอร์ ลูก้าโมดริชมา ไปครับ นี่ละกันรู้สึกว่าการที่มันห่วยแตกนะครับ <laughs> ไป เออจอห์นเทอรี่ยังก็แสงอยู่โอ้ไม่แสงแล้ว โอ้โหนี่ไงห่วยแตกอย่างแรงโอ้ห่วยได้อีก โอ้โหห่วยไม่หยุดยั้ง สองใบครับ ยุโรปยุโรป อืมไม่ได้ อุ้ยแปดล้านอย่างดี ไป หนึ่งใบเบสยี่สิบ จะเป็นยังไงกับเบสยี่สิบไปเลยครับ ปาบโอ้ยี่สิบแปดล้าน work อยู่ work อยู่บวกสามกริสมัน work อยู่ อ่า ไปดิ นี่ละกันห้าใบครับรัวๆขอแบบสิบล้านขึ้นสักตัวก็อุ่นใจนะโอ้โหริคาโดคามาโย หนึ่งล้านอ่ะ อ่ะเจ็ดแสนไป โอ้เต็มไปโอ้โอเคบวกสี่ด้วยอ่าดีบวกสี่เจ็ดล้านห้าโอเคไปแลกเปลี่ยนสักครู่ครับ เอาละครับเราเหลือแค่ กี่ใบวะเจ็ดใบให้เปิดนะครับเหลือให้เปิดแค่เจ็ดใบมาเอาให้มันจบให้มันจบกันสักที ไปอีโกอินมาผิดปีไป อ๋อนี่แล้วกันครับเอาเป็น World Cup ก่อนแล้วกัน ไปสองใบเอ้ยเปโตร เอ้ยบาซายิห้าแสน easy easy มา easy ลองเป็นการ์เรตเบลโรนัลโดปาบเข้าให้กอสเซลนี่เจ็ดล้านเท่านั้นเอง สามใบสุดท้ายครับขอเอา easy นี้ก่อนแล้วกัน โรนัลโดโรนัลโด ปาบเข้าให้อีโกอินโอ้ยเก้าล้านเอง สองใบสุดท้ายครับในคลิปนี้แล้วเราจะไปนับตังค์กันนะ จะถึงไหมสามร้อยล้าน ไม่น่าจะถึง <laughs> รีบรีเหลือเกินไปสองใบสุดท้ายครับ รัวๆกัน ป้าบมาคัสแรชฟอร์ด ใครโอ้ อีโกอินบวกห้ามา ว้าวไม่มาบวกหกไปเลยเล่า <laughs> โลใหม่ถือว่าโชคดีครับได้ตัวสุดท้ายมาแปดสิบเอ็ดล้านมีแววถึงสามร้อยล้านอยู่แต่เราไปนับกันแบบคร่าวๆดีกว่าครับ
หลังจากนับคร่าวๆมาแล้วนะครับ ก็นับได้นะครับประมาณนะครับช่วง สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ล้านนะครับที่เราเปิดได้นะครับนักเตะพวกนี้ ก็อันนี้ยังไม่รวมราคาแบบหักภาษีอะไรนะครับราคาแบบนักเตะเน้นๆเลยนะครับก็ประมาณนั้นครับก็ถือว่า อืมก็เกินที่เราตั้งเป้าไว้อยู่นะฮะแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมากหรือว่ามันถือว่ากลางๆแล้วกันครับของดองนะฮะก็มันเยอะอยู่เหมือนกันนะการ์ดที่เอามาเปิดนะครับซึ่งถ้าเกิดใครดวงดีหน่อยได้ World Best มาหนึ่งตัวเนี่ย จบนะครับเดือนนั้นนี่เรียกได้ว่า คุ้มที่ดองอ่ะเออประมาณนั้นครับก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ ถือว่าบรรลุเป้าหมายครับเกินสามร้อยล้านก็โอเค เรียบร้อยนะฮะก็คลิปนี้ของดองนี้เรียบร้อยก็ ขอลาทุกคนไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดใครชอบนะครับก็ช่วยกันกันกดไลค์แชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย